นะคะ ขนาดห้าคูณแปดนะคะ เราจะปล่อยตัวผู้กับตัวเมียปลานิลนี้จะต่างกับปลาตะเพียนนะคะ ปลาตะเพียนนี่คือตัวผู้จะมากกว่าตัวเมียไหมคะ เนาะ สองต่อหนึ่งนะคะ ถ้าผู้กับเมียเนาะแต่ปลานิลนี่จะจะสลับกันนะคะ ก็คือผู้จะหนึ่งเมียจะสองนะคะ ก็คือในกระชังห้าคูณแปดเราจะปล่อยตัวผู้สามสิบตัวเมียหกสิบนะคะ อันนั้นเนาะก็คือเนื่องจากตัว ปลานิลก็คือตัวผู้จะใหญ่กว่าเนาะใช่ตัวเมียก็เลยสองสองหนึ่งหนึ่งต่อสองหรือว่าสองต่อสามก็ได้ค่ะ แต่ยังไงคือให้ตัวผู้น้อยกว่าเนาะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ อยู่ในถาดนี่คือปรับระดับให้ไข่มันหมุนเวียนไม่ให้มันจมนะคะ ก็คือต้องมีการปรับระดับน้ำ
อืมให้ให้น้ำมันเบา
ก็คือเติมน้ำแรงใช่น้ำแรงน้ำไฟอะไรก็คือ
ๆอ๋อให้น้ำมันระบายออกตรงนี้
เลือกเลยใช่ ก็คือช่องนี้ก็คือไข่เสียนะคะ มันจะหลุดเราต้องทำความสะอาดโดยในฝาจะมีแปะยาสีฟันไอเนี่ย คอยถู นะคะต้องต้องนิดนึงอะค่ะ เนี่ยค่ะต้องค่อยๆปรับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีไข่ แล้วก็ต้องมาคอยนี่ค่ะดู ตะกอนนะคะ ก็ต้องดูแลมัน อันนี้คือระบบ ระบบหมุนเวียนนะคะ ก็คือน้ำหมุนเวียนก็คือ
ปล่อยน้ำปล่อยน้ำเบาๆอย่างนี้นะครับ
จะประหยัดน้ำ
ใช่ไหม
คือน้ำแรงน้ำเบาขึ้นอยู่กับปริมาณไข่นะคะ ถ้าเบาไปบางทีถ้าเกิดไข่มันเยอะมันจะไม่สามารถหมุนได้หมด
อืม
มันจะกอง
อืม
เราก็ต้องเพิ่มปริมาณน้ำเพื่อให้แรงมันหมุนใช่ค่ะ
น้ำน้ำหมุน แต่ระบายออก
ใช่ค่ะแล้วน้ำมันก็คือพอล้นตรงนี้มันก็จะลงข้างล่างใช่ไหมคะ มันก็จะไปที่ระบบกรอง ระบบกรองก็คือจะกรองไปจนถึงจุดนู่นเลย แล้วก็จะดูดขึ้นไปปั๊มข้างหลัง แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่
มีอั่นแนวถ่วงบ่ครับ
มัดมุมครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับข้างใต้แล้วก็เอาหินทวงกลางครับ
อ๋อหินถ่วงกลาง
มันจะมีมุมนี่มุมเสือก
นี่ตัวผู้
ครับ
คือถ้าผมมีมุมเสือกอันที่นี่ เวลาเนี่ยล้มตีมันก็ยกขึ้นมาเลยครับ
ยังว่านั่นล่ะสงสัย
นี่นี่
มัดมุมใส่หลักสิ
ครับมันมุมลัง
อ๋อ
ตรงกลางกับมัดเทือน มัดดึงไว้ก่อนเวลาล้มมามันมันก็บ่ยกบ่ครับอันแต่เขาเอาตั้งแต่หินลงล้มมายกคือเก่าเพราะมันสูงลงไป
แม่น โอ้ยมันมันใส่สองมัดสองม้วนอยู่ตัวนี้ เย็บ
นี่วิธีการ
อืม เมตรห้าสิบเนี่ย
จะเอาปลาขึ้นจากกระสังนะครับ มันสิเอาขึ้นง่าย เพราะว่ามันไล่ปลามาเลย
คือข้อดีที่เราเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ในกระชังก็คือมันจะใช้คนน้อยในการที่เราเนาะ เพราะว่าของเรามัน
ไล่ผามาใส่มุมนะครับ
บ่ดินมันจับยาก ปล่อยเลย
ถ้าเวลาเอาไว้ในบ่อดินก็ได้ครับแต่ว่าเวลาจับมันจับยากเวลาลากมาแล้วมันของมาตอดมาปุ๊บมันบ่พ้นดินแล้วมันก็คายลูกออกเขาก็บ่ได้ลูกมันจังซี่นะ
เออแม่น
เอาแหวานมันก็เลยนอกเนาะ อันนี้คือได้ทั้งแม่ได้ทั้งลูกกันกับเขาอ่ะ ครับผม
เออ
ครับ
พุ่นเดี๋ยวมันแล่นลุๆๆอยู่พุ่น
เอาขึ้น
เอออ๋อมีอยู่สูบบ่บ่ต้องย้านว่าบ่มีพุ่น
โอ้ยอยากได้ตัวนี้แต่แม่
เออ พวน
เออตัวแม่นี่
อืมอ่า
วิธีแบบนี้จะเอาปลาขึ้นง่ายนะครับจาก
ขึ้นง่ายเอาขึ้นขายง่าย
เออเนาะเฮ็ดแบบนี้สิคืออยู่
เวลาจับก็จับง่ายขึ้นขายก็ขึ้นง่ายง่ายนั่นตัว
ครับ
โอ้ยคุณเตอร์น่ะแม่โอ้เอ
มันจะไปของมันเองเออไป
เขาก็คือ เอาพวกหมูนี่ไปลงบ่อดิน
อ่า
เตรียมบ่อดินไว้เพราะเวลาเป็นจังซี่ปุ๊บผมก็ตักไปลงบ่อดินเลย
อ่า
ก็ให้อาหารธรรมชาติให้อาหารใหม่ก็พวกน้ำอ่อนปลาปนธรรมดา
คือถ้ามันออกจากไข่แล้วมันสิแปลงเพศบ่ได้เลย
แม่นครับมันกินอาหารธรรมชาติแล้วครับคือคาบแรกของเขากินอาหารธรรมชาติแล้วคือบ่สามารถสิเหนียวนำ
อืม มัน มันเกินระยะนั้น
โอ้กุ้งเลย
ครับเกินระยะแล้ว
อืม
อันถ้าออกออกจากปากแม่เอาออกจากปากแม่เขาไปนี่เขาก็คือสามารถเหนียวนำให้แปลงเพศได้
อืม
ก็อยู่เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ
บัดนี้บัดนี้คันสมมุติว่าจั่งซี้เราไปลงบ่อดินปล่อยให้มันใหญ่เป็นพ่อพ่อแม่พันธุ์ได้บ่
เหนียวนำได้ในร้อยตัว ครับ ได้ครับ
อ๋อ
อ่ะเห็นบ่ล่ะครับ เขาจะอมไข่ในปาก เวลาเขาเปิดเอาไข่เขาเปิดเอาไข่ในปากนะครับเขาก็เปิดเหงือกนี่
จับเหงือก
เปิดเหงือก
เออ
เปิดเหงือก เปิดปาก เปิดเหงือกนี่ปุ๊บปากเขาจะอ้าของทีมัน
เออ
เขาเอาน้ำผ่านทั้งทั้งทั้งปากไอ้ทั้งเหงือก
อ๋อ
โอ้เหงือก
อ๋อเอาน้ำใส่
แล้วไข่น้ำจะไหลออกไข่จะไหลออกตามไอ้ออกปากความกัน
อ๋
จับเหงือกอ้า
ครับ
อ
แล้วก็น้ำเขาเหงือก
ครับ
ไข่มันก็ออก เออ
ว่ามันซิดต้องต้อง
บ่ค่อยๆจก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 
เออ
เอออันนี้ตัวแม่นะตัวผู้แม่นบ่
ครับผมครับ
อืม
นี่ครับตรงท้องคลอดของเขานะครับตัวแม่นี่
อืมตัวแม่
สวนผักและอาหารน่ะไทยผมนำ
ตรงกลาง ตัวผู้จะมีจะมีสองหูตัวแม่จะมีสามหูคือตัวตัวที่สามคือตรงกลางในช่องคลอดของเขาเนี่ย
ตัวผู้ข้างดำตัวแม่ข้างขาว
มันเดี๋ยวลุกลุกลูกมันหน่อยๆนะฮะ
ข้างเหลือง ข้างขาวกับข้างม่วง
มันอยู่เบื้องแงมันอยู่เบื้องไทยเนี่ย
ต่างกัน ความต่าง
ว่ามันเป็นตัวมันหรอ
อันนี้ตัวแม่
เป็นจุดต่างๆนะครับที่อยู่ศูนย์เพาะพันธุ์ปลาเพิ่นจัดไว้นะครับก็มีหลายหลากพันธุ์ปลานะครับว่าจะเป็นปลาชนิดต่างๆ หรือเป็นกบก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับอยู่จุดนี้ก็เป็นศูนย์หน่วยงานราชการนะครับวันธรรมดาเข้ามาได้มาเบิ่งงานได้นะครับสนใจด้านการประมงครับก็เข้ามาเบิ่งนะครับ ด้านนี้ก็ จะเป็นเลี้ยงหอย ในถุงผ้าเขียวนะครับ มาศึกษาเรียนรู้เอานะครับ ผู้ใดมักแขนงใดวิชาใด อันนี้ก็คือการเอาน้ำออกเตรียมบ่อ เลี้ยงปลานะครับ เอาปูนขาวโรย เพื่อฆ่าเชื้อราและเชื้อโรคนะครับ